ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเนี่ย ขยันผิดที่ติด10 ปีก็ไม่ได้ออกมันจะติดนะไปถามจริงๆผมถามเนี่ยตั้งแต่นู้นแล้วเนี่ยไม่รู้กี่คดีแล้วเนี่ยอันนี้ผมเท่าที่จำได้ในปีนี้เอาปีนี้นะ ครีมายาถึงไหนแล้ววะ ผมไม่ได้ตามข่าวนี้ครีมายาถึงไหนแล้ว ครีมายาถึงไหนแล้ว คุณบอกว่าคลิปขนาดนี้หลุดโถประเทศไทยทำอะไรไม่ได้บ้างเขาเกรงใจประชาชนเหรอ วงจรปิดชั้น14ยังดับได้180วันกับคดีหลุดเนี่ยจี๊บจี๊บ นี่ไงแจ้งจับ6บอสแล้ว ฉ้อโกงประชาชนเน้นหาสมาชิกไม่เน้นขายคุณอี้ไปแล้วคุณอี้ไปแล้วคุณอี้เขาไปแจ้งจับ ก็จุดประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เน้นหาสมาชิกไม่ใช่เน้นขายคือรายได้ไม่ได้มาจากการขายของรายได้หลักเนี่ยถ้ามาจากการ ไปเก็บค่าสมาชิกแล้วก็ไปขายสมาชิกต่อกันเป็นโซ่โซ่โซ่ตรงนี้ผมถามประชาชนประสบนิกรคิดว่าตำรวจเนี่ยจะไปเก็บหลักฐานมาแล้วสามารถสรุปว่ามันไม่ใช่การขายรายได้มาจากการเก็บค่าสมาชิกหรือเปล่าจ๊ะ คือที่สุดของที่สุดเนี่ยนะถ้า วงจรปิดมันดับได้180วันนี้ ไม่มีอะไรปัญญาอ่อนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ได้จะฟันธงจ้ะ
ควายควายควาย ควายควายควาย
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครเนี่ย มาดูนี่แล้วกันนะนี่เอาคลิปต่อไปที่ฉันบอกนะผีโม่แป้งมันเสกได้ทุกอย่างดูคลิปที่ไม่ต้องมีเสียงหรอกเนี่ย ปาหี่ประเทศไทยเนี่ยก็อีแค่วงจรปิดชั้น14เนี่ย ยังดับอยู่ได้180วันนับภาษาอะไรเนี่ยเปิดตู้เซฟแล้วมันจะไม่มีอะไรเหลือแบบนี้
ควายควายควาย ควายควายควาย
ไม่เหลือนะจ๊ะไม่มีเขาลืมรหัสกว่าจะเปิดได้เปิดแล้วไม่มีอะไรเลย คุณคิดว่าอันนี้กรณีของ ร้านค้าทองนะจ๊ะ แล้วบอสเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะตำรวจเขาบอกว่าเล็ง จะยึดทรัพย์ใน48ชั่วโมงละย้ำเล็ง48ชั่วโมงจะยึดทรัพย์คุณคิดว่าเปิดตู้แล้วคุณจะเห็นเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกหนไหมจ๊ะ ท่านคิดว่าเปิดตู้บอสแล้วคุณจะเห็นอะไรอยู่ในตู้บ้างไหมจ๊ะ ว่าฉันก็เห็นจ้าเขามาประชุมกันทีนาฬิกาของเขาดึงดูดจิตใจฉันมากฉันแอบส่องดูนาฬิกาฉันชอบนาฬิกาแต่ละคนเดินมานาฬิกา30 ล้าน20 ล้านโอ้มันคือความฝันในชีวิตของฉัน และตอนนี้เขาบอกว่าเขาเลงเขาจะ แล้วก็เลงว่า48ชั่วโมงจะยึดทรัพย์ท่านคิดว่าจะเหมือนกันเปิดตู้เซฟของแม่ตั๊กพี่ฟองเบียร์แบบนี้มิเจอ เอ็นยังไงเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรมหรือว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังอนัตตาวันหนึ่งใส่เข้าไปแล้วเปิดมามันไม่มีเนี่ยนะ อนิจจังอนัตตาหรือว่า ตอนใส่เนี่ยดูคลิปตอนใส่แม่งใส่เห็น อีกคลิปอีกคลิปอีกคลิป next slide please next slide next slide please next slide please น้องบอกกูเปลี่ยนอยู่มันดีเลยฮะไม่ได้เร่งก็หรอกของเราเนี่ยมันระบบมันฟรีแค่มันจะช้ากดปั๊บมันก็จะมามันต้องไปผ่านดาวน์โหลดออกไปเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนอันนี้เงินเนี่ยมันมีอันเป็นนาฬิกาเนี่ยลืมไปอันนี้ตู้เซฟมีเงินนะจ๊ะ อีตู้นาฬิกาเนี่ยก็จำได้ เอานาฬิกาใส่เข้าไปอ่ะ ปรากฏเมื่อวานเปิดเนี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะมันเป็นอนิจจตาไงเนี่ยฮะทุกอย่างเปิดแล้วไม่เหลืออะไรเลยมันทำให้เห็นว่ามีได้ก็หมดได้ มีได้ก็หายได้ นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาไปสอบปากคำแม่บ้านใครฟังบ้าง แม่บ้านบอกเนี่ยเขาไม่เห็นนะไอ้ตู้เล็กอ่ะแต่ตู้เล็กเราเห็นในคลิปไง ตู้เล็กแล้วใส่นาฬิกาเข้าไปปิดปั๊บแล้วมาเปิดเมื่อวานมันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรเลยใส่เข้าไปแล้วมันระเหิดอ่ะนาฬิการะเหิดอ่ะ ส่วนในตู้พวกนี้จะได้มาตำรวจก็บอกเหลือไม่กี่แสนนะ ไอ้ที่เห็นนี่มันอาจจะเป็นเงินกงเต็กก็ได้นะ เหลือไม่กี่แสน อันนี้เป็นตู้อันนี้ตู้ใหญ่ฮะไม่ใช่ตู้เล็กเมื่อกี้นะผมหยิบคลิปมาผิดตู้เล็กเนี่ยเขาเอานาฬิกาใส่ไปฮะ มีผมไม่ได้เอามาเองอ่ะ ผมสำคัญผิดมันมี2คลิปอีกคลิปจะเป็นเอานาฬิกาใส่เอานาฬิกาใส่แล้วก็ปิดเป็นตู้เล็กแต่ว่าผมมางงตอน แม่บ้านให้ปากคำ แม่บ้านให้ปากคำว่า ในบ้านเนี้ยแต่เดิมมันมีตู้ใหญ่อยู่ตู้หนึ่งแล้วก็ซื้อตู้ใหญ่มาอีกตู้หนึ่งอยู่บนห้องนอน อันนี้แม่บ้านบอก แต่ตู้เล็กเขาไม่เห็นซึ่งไม่แปลกหรอกตู้เล็กมันเล็กตู้เล็กก็เราเห็นในคลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เอามาเป็นคลิปที่เขานั่งแล้วเอานาฬิกาใส่ใส่ใส่เข้าไปอ่ะ ซึ่งผมถามว่าทำไมเปิดเมื่อวานแล้วมันหายไปว่าเขาเอาไปก่อนหรือไงหรือว่าเอ้ยมันระเหิดไปหมดแล้วอะส่วนในตู้ใหญ่ๆเนี่ยตำรวจว่าเงินสดติดบ้านมีเหลือไม่กี่แสนบาทเองเนี่ยเป็นสัจธรรมนะพวกเราอ่ะเงินทองเก็บไว้มันระเหิด เงินทองเก็บไว้มันระเหิดหมดจ้าเนี่ยผมก็เลยถามกรณีบอสทั้งหลายเนี่ย อีก48ชั่วโมงซึ่งไม่รู้ว่าจะยึดจะอายัดกันหรือยังเนี่ยท่านคิดว่า เราจะเจออะไรในตู้ไหมจ๊ะ